สวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับไลฟ์สดตอนล่าสุดของ Blizzard ในประกาศอัปเดตขนาดใหญ่ใน Patch เวอร์ชัน 2.0 ซึ่งจะมาพร้อมกับภาคเสริม Vessel of Hatred ระบบที่เป็น mechanic หลักถูกยกเครื่องอีกครั้งบวกด้วยการเพิ่มเติมเข้าไปอีกหลายสิ่ง จนบางอย่างนี่ต้องมานั่งทำความเข้าใจกันใหม่ แต่ภาพรวมถือว่าน่าสนใจเอามากๆเลยครับ สำหรับรายการปรับเปลี่ยนแก้ไขเนี่ยมีอะไรกันบ้าง วิดีโอในวันนี้จะมาสรุปให้ดูกัน เรื่องแรกเป็นการเปลี่ยนระบบอัพ Level ของเดิม Level 1ถึง100ลืมๆกันได้เลยครับ ต่อไปนี้ Level พื้นฐานที่ให้ค่า Skill Point เนี่ยจะถูกแยกออกจาก Level Paragon อย่างชัดเจน ตัวละครจะมี Level 1ถึง60 และทุกๆขั้นจะได้ค่า Skill Point หรือพูดง่ายๆว่า patch ใหม่ได้แต้มเพื่อเลือก skill เพิ่มมาอีก 10 หน่วย พอหลังจาก Level 60 เป็นต้นไป ผู้เล่นจะเริ่มอัพ Level Paragon แล้วครับ ค่าแต้ม Paragon สูงสุดจากเดิม 200 แต้ม เพิ่มให้เป็น 300 แต้ม ซึ่งยังไม่รวมพิเศษที่ได้จากการทำ Renown แต้ม Paragon จะแชร์ร่วมกันกับทุกตัวละครที่เรามีใน realm นั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นผมสร้างตัวละครซีซั่นใหม่ตัวแรก แล้วเก็บ Paragon ได้ 100 แต้ม พอสร้างตัวละครที่ 2 ใน Seasonal Realm ก็จะได้ 100 แต้มนั้นมาทันทีหลังจากอัพ Level พื้นฐานเต็ม 60 แต่ถ้าสมมุติว่าดันไปเล่นตัวใหม่ใน Eternal Realm เราก็จะไม่ได้ค่าดังกล่าว เรื่องถัดมาเปลี่ยนระดับความยากของเกมใหม่หมด ก่อนจะไปดูรายละเอียด ผมอยากชี้ให้เห็นสาเหตุที่ต้องเปลี่ยน เพื่อจะได้เข้าใจคอนเซปต์และมองมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยครับ สาเหตุแรกนี่มาจากลักษณะการเล่น Diablo 4 ของผู้เล่นในปัจจุบัน ทางผู้พัฒนาโชว์ภาพแผนภูมิให้เห็น คือในช่วงอัพ Level World Tier 3เนี่ยแทบจะกระโดดข้ามกัน และเมื่อเลเวลเต็มแล้วกิจกรรม The Pit กลายเป็นคำตอบสุดท้าย กิจกรรมอื่นๆเป็นเรื่องรองลงมา มันเลยเกิดความรู้สึกขาดความหลากหลายในการเล่น สาเหตุที่ 2 คือระดับความแข็งแกร่งของศัตรูมันมั่วไปหมด ยกตัวอย่างเช่นศัตรูในแผนที่ปกติเลเวล 100 จะกระจอกกว่าพวกเลเวล 100 ใน Nightmare Dungeon หรือถ้าเรายิ่งเข้าไปในกิจกรรมล่าสุดอย่าง Infernal Horde เนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับเลเวล 100 ในนั้นทะลุเดือด ทั้งๆที่คิดว่าไหวแล้วก็ตาม ซึ่งจาก 2 สาเหตุดังกล่าวเนี่ยทำให้ทีมงานปรับ balance และแบ่งความยากออกเป็น 8 ระดับ 4 ระดับแรกเรียกว่าโหมดมาตรฐาน ประกอบไปด้วย normal hard expert และ penitent normal กับ hard เนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นเลือกเล่นได้ทันที expert ปลดล็อกหลังจบ prologue หรือช่วงต้นของเกม ส่วน penitent ต้องให้ตัวละครเลเวล 50 ถึงจะเริ่มเข้าไปเล่นได้ ถัดมาอีก 4 ระดับเป็นความยากขั้นสูง Torment มีไล่ตั้งแต่ Torment 1ถึง4จุดสำคัญคือทุกๆระดับเนี่ยจะเชื่อมโยงกับกิจกรรม The Pit ครับ โดยเราจะใช้มันในการวัดตัวเองว่าไหวไหม และใช้เพื่อปลดล็อกแต่ละระดับของ Torment ด้วย The Pit มีการแก้ไขระดับ tier ใหม่ จากเดิมสูงสุด tier 200 ลดลงมาเหลือ tier 100 ตัวเลขนี้น้อยลงแต่ไม่ได้โหดลดลงตาม เมื่อตัวละครถึงเลเวล 60 The Pit จะเปิด ให้ไปวัดฝีมือได้ใน tier 1ถึง20 และถ้าเราสามารถผ่าน tier 20 ได้ จะเป็นการปลดล็อกความยากระดับ Torment 1 หลังจากนี้การปลดล็อกก็จะเพิ่มไปเป็นขั้นครับ ชนะ The Pit tier 35 ปลดล็อก Torment 2 ชนะ The Pit tier 50 ปลด Torment 3 และไปจบที่ tier 65 เพื่อปลด Torment 4 ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่าแค่ซอยระดับความยากเพิ่มเป็น 8 ระดับเลยนี่หว่า ไม่เห็นต่างจากเดิมหรือดีกว่าตรงไหน ผมขออธิบายเพิ่มเติมดังนี้ครับ หลังจากนี้เนี่ย monster ทั่วทั้งเกมจะไม่มีลีเวลอีกต่อไป ความเก่งกาจของมันจะแปรผันตามระดับของความยาก ทุกๆกิจกรรมในระดับความยากนั้นๆจะเท่าเทียมกันหมด เช่นเมื่อลงเล่น Torment 2 ตีมอนใน Helltide จะหนักพอๆกับใน Nightmare Dungeon ลง Infernal Horde เนี่ยก็กะเกณฑ์ได้แล้วว่าจะผ่านไหม เพราะเมื่อระดับความยาก Torment 2 เราเล่นได้ กิจกรรมทุกชนิดก็ต้องผ่านไหว ข้อดีที่เห็นชัดเกี่ยวกับการแก้ระดับความยากเป็นแบบนี้เนี่ยคือเรื่องผลตอบแทนของการไป Torment สูงๆ กลายเป็นลักษณะ High Risk High Reward ยิ่งยากรางวัลยิ่งดี ผมขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้ครับ ของเดิมเรามักจะฟาร์ม mythic unique โดย Ladder Boss อย่างดูเรียลใช่ไหมครับ ซึ่งดูเรียลจะมีด้วยกัน 2 เวอร์ชันตัวเลเวล 100 กับตัวเลเวล 200 การเรียกมันออกมาเนี่ยก็ใช้วัตถุดิบจำนวนต่างกัน แถมรางวัลที่ได้ก็ต่างกันด้วย แต่พอใน patch 2.0 มันจะไม่มีเลเวลแล้วครับ และความโหดจะแปรผันตามระดับ Torment พร้อมๆกับให้รางวัลที่มากขึ้น Torment 1มีโอกาสได้ mythic อยู่แล้ว และโอกาสจะยิ่งสูงขึ้นถ้าเราเลือกอัพไป Torment 2 จำนวนไอเทมเนี่ย drop มากขึ้น โอกาสได้ mythic unique ก็มากตาม เห็นรายละเอียดเรื่องระดับความยากคิดว่าไงบ้างครับ คุ้นๆกันไหม ระบบถูกเปลี่ยนกลับไปคล้ายๆ Diablo 3 ต้องรอดูว่าพอถึงเวลาจริงเนี่ยมันจะออกมา work หรือเปล่า เรื่องที่ 3 เกี่ยวกับระบบ Paragon ครับ ถูกปรับจูนทั้งเพิ่มเติมทั้งแก้ไข แต่ละคลาสจะได้รับบอร์ดใหม่คนละ 1 แผง ซึ่งก็มาพร้อมกับ Legendary Node ตัวใหม่ จากหัวข้อแรกที่เราพูดกันว่า Paragon Point สูงสุดเพิ่มเป็น 300 เนี่ย เหมือนจะดีนะได้ต่อบอร์ดกันยาวๆ แต่กลายเป็นว่าต่อไปจะมีการจำกัดจำนวนบอร์ดให้เลือกใช้งานสูงสุดได้แค่ 5 แผงครับ จุดประสงค์นี่ก็เพื่อให้เราโฟกัสกับการเลือก glyph มากขึ้น ใช้ node Legendary Node มากขึ้น ถัดมาอันนี้สำคัญครับ Glyph มีการอัปเดตใหม่ ระดับ rank สูงสุดจากเดิมเท่ากับ 21 ถูกเพิ่มเป็นสูงสุดเท่ากับ 100 เราสามารถขยายขอบเขตรัศมีของ Glyph ได้ 2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่ออัพไปถึง rank 15 ครั้งที่ 2 เมื่อถึง rank 46 พร้อมกันนั้นเองใน rank 46 Glyph จะกลายเป็น Legendary Glyph ด้วยครับ โดยมันจะแจกโบนัสพิเศษเพิ่มเติมมาให้ ซึ่งทีมงานเนี่ยบอกว่าโบนัสดังกล่าวเป็นค่าตัวคูณ เพราะงั้นมันจะเสริมพลังแก่เราอย่างมีนัยยะ การฟาร์ม rank Glyph ถูกโยกไปเล่นบนกิจกรรม The Pit แทนนะครับ Nightmare Dungeon จะกลายเป็นสถานที่ฟาร์มวัตถุดิบตีบวก Master Working วิธีการอัพ rank จะไม่ใช้ค่า XP อีกต่อไป แต่กลายเป็นจำนวนครั้งให้กดเพื่อเพิ่ม rank โดยมีเปอร์เซ็นต์ระดับความสำเร็จมากำกับ เปอร์เซ็นต์จะสูงขึ้นตามขั้นของ tier The Pit ที่สูงขึ้น และจะการันตีความสำเร็จแน่นอน ถ้า tier สูงมากกว่าเลเวล Glyph 10 ขั้น ยกตัวอย่างเช่น Glyph เราเลเวล 10 ต้องลง The Pit tier 20 ถึงจะได้โอกาส 100% ในการอัพเลเวล ต่อไปหัวข้อที่ 4 เรื่องของไอเทม ไอเทมเคยมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องเป็นราวมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้แก้ไขซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งผมมองว่าลดขั้นตอนลดความยุ่งยากลงพอสมควร Sacred Item เนี่ยถูกตัดออก ต่อไปจะเหลือแค่ไอเทมขั้นปกติ แล้วข้ามไปเป็น Ancestral เลย สำหรับไอเทมธรรมดาที่ไม่ใช่ Ancestral เนี่ยจะมีไอเทม Power สูงสุดเท่ากับ 750 และ Legendary ที่ drop เมื่อตัวละครเราเลเวล 60 จะการันตี Power 750 แน่นอน ผมเอาภาพตัวอย่างมาให้ดูกันสักนิดนะครับ ในภาพนี่เป็นแหวน Legendary ระดับปกติ ทีนี้มาดู Ancestral ครับ Ancestral จะเริ่ม drop ที่ความยากระดับ Torment 1 ทุกๆชิ้นไอเทม Power จะเท่ากับ 800 ซึ่งคือค่าสูงสุดที่มีในเกม Greater Affix stat บวกเพิ่มพิเศษจะปรากฏบน Ancestral เท่านั้น และทุกๆชิ้นของ Ancestral จะมาพร้อมกับ Greater Affix อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งค่าชัวร์ๆการเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยทำให้เราแบ่งแยกเลือกฟาร์มเลือกเก็บไอเทมได้ง่ายขึ้นครับ คือตัวเกมมันบีบให้ของระดับ Ancestral กลายเป็นชิ้นที่มีคุณค่าน่าตามหา อีกทั้งเป็นการลดเวลาความวุ่นวายช่วงอัพเลเวลตัวละครนะ คือเราไม่ต้องสนใจเปลี่ยนอาวุธชุดเกราะจากชั้นปกติไปเป็น Sacred และจาก Sacred ไปเป็น Ancestral เหมือนของเดิม หัวข้อที่ 5 เป็นเรื่อง Class Update คลาสต่างๆ มีของเล่นใหม่ เพิ่ม 1 Active Skill และ 5 Passive Skill ให้แก่ทุกคลาส แถมด้วย Ultimate Skill ต่อไปจะสามารถอัพ rank ได้ สำหรับ detail ผมจะไม่ลงลึกนะครับ แต่ขอเอาตัวอย่าง Active Skill มาให้ดูกัน Barbarian เพิ่ม Active Skill สาย Weapon Mastery ชื่อว่า Mighty Throne ลักษณะเป็นการปาอาวุธออกไป ถือเป็นการเพิ่มตัวเลือกการโจมตีระยะไกลให้แก่อาชีพนี้ Druid เพิ่ม Core Skill Stone Burst เวทมนต์สาย Earth ที่สามารถ Channeling โจมตีเป็นวงกว้าง หรือจะกดรัวๆเพื่อเน้นเป็นบางจุดก็ได้ Necromancer ได้ Ultimate Skill ตัวใหม่ชื่อว่า Soul Rift สร้าง area วงกว้างโจมตี damage แบบ Overtime พร้อมกันนั่นเองก็ดูดวิญญาณของศัตรูเข้ามาเพิ่ม Essence กับเสริม Barrier ให้กับตัวเอง Rogue ได้ skill ประเภท Channeling ชื่อว่า Dance of Night ครับ กระโดดกลิ้งตัวหลบปามีดโจมตีศัตรูรอบๆ พอเห็นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าอารมณ์มันคล้ายๆกับ Whirlwind ของ Barbarian อยู่นะ สุดท้าย Sorcerer เพิ่ม skill สาย Conjuration ชื่อ Familiar เป็นการ summon ภูตของแต่ละธาตุออกมาช่วยโจมตี ข้อแม้นี่คือเราต้องใช้เวทธาตุใดธาตุหนึ่งก่อน ภูตของธาตุนั้นๆจะปรากฏตัวออกมา นอกจากนี้ทุกคลาสยังมี unique item ใหม่คนละ 1 ชิ้นครับ ซึ่งเท่าที่อ่านรายละเอียดคร่าวๆเนี่ย แต่ละชิ้นทำออกมาเพื่อเสริม build เสริม skill ใหม่ที่โชว์ให้ดูข้างต้น ประเด็นใหญ่สุดท้ายที่ถูกเพิ่มเข้ามา และเชื่อว่าน่าจะถูกใจแฟนๆเก่าแก่ของ Diablo 2 นั่นก็คือ Runeword ครับ หินตราสัญลักษณ์โบราณที่เมื่อนำมาใส่ลงในซ็อกเก็ตบนไอเทม จะให้ค่า stat สูงเป็นพิเศษ แต่ใน Diablo 4 ในคอนเซปต์ของ Runeword จะเปลี่ยนไปนะครับ หิน rune ถูกแบ่งออกเป็น 2 ชนิด Rune of Ritual กับ Rune of Invocation Rune of Ritual จะเป็นตัวกำหนดการกระทำในขณะที่ Rune of Invocation จะปล่อยเอฟเฟกต์บางอย่างตามมาหลังจากเกิดการกระทำนั้นๆ ซึ่งเราต้องเอามันมาจับคู่กันและใส่ลงบนไอเทมที่มีซ็อกเก็ต2สล็อต ลักษณะเหมือนจะง่ายๆ แต่ความซับซ้อนมีมากกว่านี้ครับ เพราะในขั้นตอนดังกล่าวเนี่ยมีหน่วยทรัพยากรที่เรียกว่า Offering เข้ามาคั่นกลาง ถ้าจะอธิบายเฉยๆ คงงงกันเปล่าๆ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประกอบด้วยดีกว่า Barbarian ตัวนี้มี Rune of Ritual ชื่อ Back คำอธิบายบอกว่าจะได้ค่า Offering 50 หน่วย เมื่อเคลื่อนที่เป็นระยะทาง 5 เมตร ถัดมาเป็น Rune of Invocation ชื่อ Tech คำอธิบายบอกว่าต้องการค่า Offering 100 หน่วย เพื่อปล่อย skill Earthquake ออกมา ทีนี้เมื่อเรานำมันไปใส่รวมกันจะได้ผลตามวิดีโอครับ ทุกๆการเคลื่อนที่จนครบ 5 เมตร เราจะได้ค่า Offering มา 50 หน่วย วิ่ง 10 เมตรก็ 100 หน่วย พอถึงค่าที่พอดีกับข้อแม้ของการเกิด Earthquake skill ก็จะถูกปล่อย และจะเกิดกระบวนการแบบนี้เนี่ยวนซ้ำไปตลอด คิดว่าพอจะเห็นภาพนะครับ rune ตัวแรกใส่แล้วเนี่ยเราต้องทำ action บางอย่าง เพื่อแลกกับการได้ค่า Offering จำนวนหนึ่ง ส่วน rune ตัวที่ 2 ก่อให้เกิดเอฟเฟกต์โดยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีค่า Offering ครบตามจำนวน ในเกม rune 2 ชนิดมีรวมกันทั้งหมด 45 ก้อน บางก้อนเป็นความสามารถที่ยืม skill จากบางคลาสมา เช่น teleport ของ Sorcerer หรือ Earthquake ของ Barbarian rune จะเริ่ม drop และปลดล็อกให้ใช้งานได้ในช่วงระหว่างการเล่นเนื้อเรื่องภาคเสริม Vessel of Hatred drop ทุกที่ทั่วทั้งเกม ทั้งจากศัตรูทุกชนิด และจะ drop เป็นพิเศษในกิจกรรมใหม่ Undercity ซึ่งตอนนี้นี่ยังไม่มีรายละเอียดว่าเป็นแบบไหน เราสามารถ craft Runeword ใหม่ได้โดยอาศัย rune ชื่อเดียวกัน 3 ก้อน ซึ่งผลลัพธ์ของใหม่ที่ออกมาเนี่ยเป็นแบบสุ่ม แต่การันตีชัวร์ๆว่าชื่อจะต่างจากเดิม นอกจากนี้อรรถประโยชน์ของ rune ยังมีมากกว่าที่ว่ามาครับ โดยมันจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบประกอบในการ craft mythic unique item ได้ด้วย Detail ทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ อาจจะมีบางเรื่องที่ผมข้ามไปอย่าง Quality of Life เล็กๆ ไม่ได้สำคัญอะไรนัก ย้ำอีกครั้งว่าการเปลี่ยนแปลงจะมาใน Patch เวอร์ชัน2.0 ซึ่งจะถูกอัปเดตพร้อมๆกับตัวเกมภาคเสริมในวันที่ 8 ตุลาคม สำหรับคนที่สนใจอยากเล่นฟังก์ชันพวกนี้ก่อนเนี่ยทาง Blizzard เปิด Public Test Realm ให้ลองช่วงระหว่าง 4-6 กันยายน เป็นเวลา 3 วัน ยังไงตรวจสอบกันดูนะ ในส่วนของสรุปเกี่ยวกับตัว Vessel of Hatred ตอนนี้ยังไม่ทำก่อนนะครับ ทีมงานปล่อยรายละเอียดออกมาไม่ครบ เหลือแค่ธีมของซีซั่น6 ที่ยังไม่โชว์ว่าเป็นแบบไหน ไว้เดี๋ยวข้อมูลพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยค่อยรวบรวมมาให้เพื่อนๆฟังกันอีกที เอาละวันนี้ช่อง First Play ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ